ทักษิณเป็นพยานเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นพยานดีหรือพยานร้ายต่อคุณแพทองธารก็ตามแต่นะคะถือว่าสมรู้ร่วมคิดกันทั้งหมดเลยและทีนี้คำสมรู้ร่วมคิดเหล่านี้เนี่ยมันผิดกฎหมายอาญาอย่างไรผิดกฎหมายต่างๆอย่างไรเราก็ต้องไปดูในทางข้อกฎหมายเพราะคุณอย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วคุณแพทองธารที่กระทำความผิดเนี่ยก็คือมันเกิดสำเร็จแล้วไงความผิดเกิดสำเร็จแล้วความผิดก็คือเกิดสำเร็จตรงที่ว่าเขาได้มีการเลื่อนการประชุมสมช.ตอนที่จะตัดสินใจในการที่จะตัดเน็ตไม่ตัดเน็ต
อืม
ทหารเนี่ยเขาส่งมาแล้วว่าจะต้องมีการประชุมเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอให้กับทางฝั่งเขมร
อืม
เพราะวันที่ 16 ต้องประชุมแต่ปรากฏคุณแพทองธารคุยกับฮุนเซนเนี่ยวันที่
อืม
15
อ่า
เท่ากับว่าผลของมันเนี่ยเกิดสำลิดแล้ว
อืม
ผลของการที่ว่ามันเสียยุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงอ่ะ
อืม
มันสำลิดแล้วแปลว่าถ้าเกิดทำผิดก็คือผิดไปแล้ว
ครับ
เมื่อผิดไปแล้วปุ๊บก็มาดูอีกว่าการที่คุณทักษิณออกมาพูดอ่ะ
อืม
แสดงว่าทุกคนเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแพทองธารหรือทักษิณหรือภูมิธรรมหรืออะไรที่เตรียมการที่ว่าจะคุยกับฮุนเซนอ่ะจำได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
ดิฉันถือว่าอันนี้ถือว่าคุณร่วมกระบวนการกันเลยอ่ะ
พอพูดถึงเรื่องของพยานและการเปิดเผยของคุณทักษิณว่าจริงๆแล้วมีตั้ง3คนนะมีทั้ง
ครับ ครับครับ
คุณภูมิธรรมมีรัฐมนตรีต่างประเทศและมีคุณหมอพรหมินทร์ด้วยเหมือนเป็นพยาน3คน
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ทั้ง3ท่านเนี่ยไม่ได้พูดเลยนะเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ยอยู่ข้างๆตอนที่
ค่ะ ไม่แก้ตัวให้เลยค่ะ
ไม่พูดเลยว่าผมก็อยู่ตรงนั้นด้วย
ค่ะ
ไม่มีใครพูดเลยจนผ่านไปคุณทักษิณเป็นคนแรกที่เปิดเผยเรื่องนี้
ค่ะ ดิฉันคิดว่าถ้าคุณทักษิณจะเต้าข่าวเรื่องนี้ขึ้นก็ถือว่ามันเป็นก็หลักฐานไปแล้วอะ
เนี่ย ขนาดวันนั้นน่ะที่แถลงเนี่ยนักข่าวไปถามคุณภูมิธรรมยังบอกว่าเป็นเสียง
ใช่
AI เลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
นั่นน่ะสิ
คุณนารากรผมว่า
เออ
สิ่งที่คุณมาริกาพูดเนี่ยนะครับ
เออ
พยานหลักฐานทางกฎหมายเนี่ยนะครับชัดเจนมากสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ย แล้วว่าก็ว่าเถอะมีหลายคนนะเขาพูดกับผมอย่างนี้เลยนะว่า
อืม
ทักษิณกระจอกถึงเพียงนั้นเหรอ
อืม
สมมุตินะว่าเรา3คนนะครับ ได้รับ ไม่รู้จะทาบทามสั่งหรือว่าอะไรใช้คำอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่ามีงานที่จะต้องไปกับใครคนหนึ่งงานสำคัญมากนะสำคัญระดับประเทศเลยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
3 ชั่วโมงเราหนีกลับบ้านเอา
ไม่ทางอ่ะเขาค่ะ
ให้นอน3 วัน 3 คืน 7 วัน 7 คืนนะก็ต้องนอนยุดโยงตรงนั้นอ่ะสมมุติว่าวันนี้บอกว่าเนี่ย คุณแพทองธารจะคุยกับคุณฮุนเซนเป็นเรื่องสำคัญมากของบ้านเมืองอ้าว
อ่า ยังไงก็ต้องคุยให้ได้ใช่ไหม
ใช่ไหมคุณนารากรคุณมาริกาเจตมารวมกันหน่อยสิ
อืม
เราต้องไปอยู่ที่นั่น3 ชั่วโมง
อืม
แค่นี้ไม่ได้เหรออยู่3 วัน 3 คืน 7 วัน 7 คืนก็อยู่เรื่องสำคัญขนาดนั้นน่ะแล้วพวกนี้คนที่คุณไว้ใจขนาดนี้
อืม
ไปอยู่แค่3 ชั่วโมงไม่ได้คุณเซนไม่พร้อมกลับดีกว่าแล้วคุณแพทองธารพอคนเหล่านั้นไม่พร้อมทำไมไม่บอกว่า uncle ขอโทษนะคะบังเอิญว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิงยังอ่อนประสบการณ์อยู่ อิงจะคุยกับ uncle อิงก็ยังประหม่าอยู่อิงขอเลื่อนได้ไหมคะเพราะว่าอิงยังไม่พร้อมจริงๆ
ขอนัดใหม่ได้ไหม
ขอนัดใหม่ได้ไหมคะ uncle ก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรยากเลยและยิ่งถ้าเกิดคุณทักษิณรู้เรื่องเหล่านี้เนี่ยยังปล่อยให้เกิดขึ้นอย่างที่คุณมาริกาบอกเลย
ให้มี ใช่ไหมคะ อืม อืม
คุณทักษิณคุณเป็นอะไรของคุณอะ
ค่ะ
แล้วพยานหลักฐานชัดเจนนะ